ครับ วันนี้นะครับผมสวัสดีครับ ช่องสบายสบายตามใจครูจงรักนะครับวันนี้เราจะมา เก็บ อันนี้คือมูลไส้เดือนนะครับ เป็นมูลไส้เดือน แต่เป็นมูลที่เกิดจากดินนะครับไม่ใช่ เกิดจากไอ้ มูลที่มันเป็น ที่มาเป็นจากขี้วัวนะครับอันนี้คือดินนะครับเป็นมูลไส้เดือนจริงๆนะครับ มูลที่เป็นดินนะครับ ประโยชน์ของมันนะครับวันนี้เราจะเอาไปทำก็คือ เอาไปปลูก เป็นดินปลูกนะครับ ไส้เดือน มันไม่ได้ย่อย เฉพาะ ที่เป็นมูลนะครับเป็นอาหารอันนี้มันย่อยดินนะครับ เพราะฉะนั้นดินตรงนี้จะมีประโยชน์มากนะครับเพื่อนๆก็ไปทำเป็นดินปลูกได้ดิน ผสมนะครับกับแกบ นะครับผม ดินร่วนๆนะครับและมี อินทรีย์วัตถุนะครับเป็นมูลด้วยมีจุลินทรีย์ด้วยนะครับที่มีประโยชน์นะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นพื้นที่ ที่จะมีมูลแบบนี้นะครับต้องเป็นพื้นที่ ปลอดสารพิษจริงๆนะครับนี่ ถึงจะมีนะครับพอดีสวนผมก็ เคยเลี้ยงมูลไส้เดือนไว้นะครับก็มีไส้เดือนออกมานะครับ ทั้งไส้เดือนบ้านและก็ ไส้เดือนที่เรามาเลี้ยงเองนะครับนี่ ก็จะเป็น ดินร่วนประมาณนี้นะครับเพื่อนๆประโยชน์ของมันก็คือนะครับ นี่ ตัวนี้เราจะไปปลูก ต้นไม้นะครับ เพิ่มนี่นะครับเพื่อนๆเห็นไหม นี่คือไส้เดือนบ้านนะครับ ตัวนี้ จะตัวค่อนข้างที่จะอวบอ้วนหน่อย ครับ เราจะเอาตัวนี้นะครับไปทำดินปลูกนะครับไปผสมเป็นดินปลูก สำหรับปลูกต้นไม้ได้ทุกอย่างเลยครับนี่ หรือเอาไปผสมกับมูลไส้เดือน มูลไส้เดือนที่เป็นตัว ที่เรามาทำจากขี้วัวนะครับ ตัวนั้นเป็นปุ๋ยนะครับแต่นี้เป็นดิน นะครับต่างกันนะครับอันนี้คือดินนะครับ ดินที่เป็นมูลของมันนะครับนี่ สวนผมไส้เดือนเยอะนะครับ ก็เลยจะมาทำให้เพื่อนๆดูว่าสิ่งที่เรามองข้ามอาจจะมีประโยชน์นะครับสำหรับ สวนใครที่มีนะครับเราก็จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้ นะครับ ทีนี้ เดี๋ยวเราค่อยเอาไปแยกนะครับ พวกเศษไม้ เศษอะไรออกนะครับดินพวกนี้เดี๋ยวเราไปทำเป็นดินปลูกกันนะครับเดี๋ยวไป เราจะมาเก็บอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือดินขุยไผ่นะครับผม นะครับอันนี้ก็คือ อันนี้ดินขุยไผ่นะครับแล้วก็เป็นมูลไส้เดือนด้วยนะครับ ประโยชน์ของมันเยอะนะครับพวกนี้ ดีที่บ้านผมก็นี่ไส้เดือนเยอะนะเพื่อนๆนี่ ไส้เดือนนะครับนี่นะ นี่ ไส้เดือนนะครับ ทีนี้ วันนี้ที่เรามาเก็บก็คือ จะเป็นดินขุยไผ่นะครับแต่ว่าเป็นดินขุยไผ่ที่เกิดจาก มูลไส้เดือนนะครับโอ้โหไส้เดือนเยอะเลยนะครับเพื่อนๆ ผมจะมาเอาดินพวกนี้ไปผสมกันนะครับ เพื่อจะไปเป็นดินปลูกนะครับดิน เพาะปลูกดินชำอะไรได้หมดนะครับ เพื่อน นี่ ครับ จะมีใบไผ่ด้วยนะครับเขาบอกว่าดินขุยไผ่นี่มัน ต้องดีอย่างหนึ่งนะครับเขาบอกว่ามันสามารถป้องกัน พวกเชื้อรุง พวกเชื้อรานะครับในดินได้ดีนะครับ นี่นะครับมีไส้เดือนนะครับ มีทั้งเป็นดินขุยไผ่ด้วยเป็นทั้ง ดินมูลไส้เดือนด้วยเป็นในตัวนะครับนี่หายากนะครับ นี่คือไผ่บ้านนะครับ โอ้ ไปขุดมาได้สตางค์ด้วยนะครับได้โชค แล้วนะครับผม นี่นะครับนี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีใบไผ่ผสมมาด้วยนะครับเพื่อ จะได้เป็นอินทรีย์วัตถุไปในตัวนะครับ เดี๋ยวจะไป ทำดินปลูกนะครับ ทำดินผสม เยอะๆนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำดินปลูกกันนะครับผมสวัสดี ส่วนผสมอีกอันหนึ่งนะครับในสวนผมก็จะใช้นี่ปุ๋ย นะครับปุ๋ยหมัก นะครับ จากไอ้ ใบมะขามนะครับ ใบมะขามดอกมะขามที่ผมทำไว้นะครับ ผมก็จะเอาตัวนี้มาไปผสม กันอีกหนึ่งนะครับหนึ่งส่วนนะครับอัตราที่ใช้ก็จะเป็น1 ต่อ 1นะครับ นะครับ นะครับนี่คือส่วนผสมของเรานะครับ3อย่างนะครับอันนี้คือดินขุยไผ่นะครับ ดินขุยไผ่แล้วก็นี่ ดินมูลไส้เดือนนะครับ เป็นดินนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็คือ ปุ๋ยหมัก ใบมะขามกับดอกมะขามนะครับผมจะทำดินปลูกนะครับไว้สำหรับปลูกพืชในสวนนะครับ ปลูกพืชใส่กระถางนะครับผมก็จะเอาทั้งหมด ผสมกันนะครับ ผสมให้เข้ากันเลยนะครับเพื่อน เดี๋ยวเป็นงานใหญ่นะครับ ผสมให้เข้ากันนะครับ เมื่อผสมเข้ากันดีแล้วนะครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ไม่ได้เอาไปใช้เลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันอาจจะมีกรดมีแก๊สบ้างเพราะว่า นี่นะครับเพราะว่าเป็นมูลไส้เดือนสดนะครับ สดๆเลยนะครับมูลไส้เดือนที่เป็นดินนะครับ แบบดินขุยไผ่นะครับสด จากนั้นนะครับ ผมก็จะมาเก็บใส่กระสอบ นะครับ ใส่กระสอบไว้สัก1 อาทิตย์นะครับ ขึ้นไป เป็นอย่างน้อยนะครับ ค่อยมาใช้นะครับ เพราะว่า มันจะมีผลเสียเหมือนกันนะครับ ถ้าใช้เราใช้เลยนะครับ ก็ เรื่องของการเป็นกรดเป็นแก๊สนะครับกับพืช ก็อาจจะมีบ้างนะครับ เก็บใส่กระสอบ เก็บใส่กระสอบนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ก็คือดินปลูก นะครับ ดินปลูกทำเองนะครับ ราคา0 บาท ใช้ได้ดีนะครับ เพราะเป็นปุ๋ยในตัว นะครับ เราทำเองนะครับ จากท้องไร่ท้องนาเรานี่แหละ นะครับใส่กระสอบอย่างนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆจากนั้น ก็ไม่ต้องมัดปากให้ยุ่งยากนะครับ ก็ แค่นี้นะครับ ก็เอาไปยกเก็บ นะครับ ไว้ที่ร่มนะครับนี่ แค่นี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ผมเราก็ได้ ดินปลูกนะครับ ในราคา0 บาทไว้ใช้งานนะครับปลูกพืชในสวน นะครับ งอกงาม เพราะว่ามี แต่ของดีๆนะครับ ก็คือ 1ปุ๋ยใบมะขามนะครับ 2ก็ดินมูลไส้เดือนนะครับ3ดินขุ่ยไผ่นะครับ วันนี้ก็นำเสนอสิ่งดีๆมีประโยชน์นะครับ ให้ เพื่อนๆที่ติดตามขอบคุณมากๆนะครับ ผมสวัสดีครับ